เออ นี่
อีกด้วย
บูไซงามบูไซงามโอ้โห นี่ครับ เอาเปิด นี่ครับ
สีสันน่ากิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองพี่น้องนะครับผมลุงพักกับน้าดลกับ ช่อง คนลุ่มน้ำนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่ปากแควนะครับพอดีมาเจอหมายกลางทุ่ง หลังจากน้ำท่วมใหม่ๆนะ ปลาขึ้นดีมากแต่ลึกมาก
ปลาขึ้นดีมากแต่น้ำอย่างลึก
ลึกมาก วันนี้มีทั้งอวนทั้งแหมันดูมันจะได้ตัวไหม ตามดูครับ
ครับลองมาลุ้นปากแรกนะครับ เออ ปลาออกดีครับ
โอ้ปากแรกก็จะไม่มาแล้ว โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ครับปากแรกครับ
<laughs> ปากแรก
โอ้ ปลาสร้อยครับ ยอดครับปากแรกปากแรกแห้งหมันอยู่ครับ
เอาเอาเอา
รอครับ เขามีตัวเขามีตัว
มีตัว หมายนี้มองข้ามไม่ได้ กลางทุ่ง
นี่ครับ ใสสวยครับใสสวย
เออตัวงามอยู่นะ พอลาบแล้วมั้งในป่านี้ ไอ้ไอ้พวกนี้แคนเซิล มันเล็กเกียดทำ แคนเซิล
ครับเราติดตามกันนะครับ
นะโดนนะครับบอกว่าโดนนะตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ต้องน่ะดูดูไผ่มันนี่เนาะ ไปนู่นละ โอ้โอ้โอ้
โอ้ปลาบู
บู
โอ้
โอ้ โอ้บูใส่ใจ ใส่ใจ
ปลา
ใส่ใจ
ปลาบูเนี่ยมั้งนี่
เอาขึ้นมา
ตึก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 เลย
ไม่นะถ้ามันชนลึกๆนะใช่มันนะ เออ นี่
อีกด้วย
บูไซงามบูไซงามโอ้โหตัวนี้นี่ ครึ่งโลกว่าได้
หมันๆนะครับวันนี้
อ่ะโอเคครับพอได้ตัว โอเคเก็บเก็บเก็บ นี่ครับ ปากที่สองของน้าดน ปากแรกได้บูใหญ่ไปแล้ว เอาฮึบ อุ้ยขอดปลาอยู่หน่อย แช่แช่ไว้
ไม่
ไม้ โอ้ตะเพียนตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ อุ้ยจะตกเลย เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ นี่ครับ แล้ววันนี้นะโดนจะหมาน อืมตะเพียนอีกหนึ่งแหมปลาเงี้ยมันน่าติดอวนนะ
สวยๆครับ
โอเค
เดี๋ยวก็ฝ่ามือ
ได้ได้ได้ โอเคไปตามต่อ
ไข่ไหม
นี่ครับ ตะเพียนของนาดลนะครับ ย่าง สวยงามครับสวยงาม นี่ครับ ปลาบูนะโดนนะ ปลาตะเพียนนะเราย่าง แกงเบียร์ไปแล้วเมื่อคืน อันนี้เราจะนึ่งนะครับนึ่งนึ่งแบบสมุนไพรนะครับ เครื่องใส่นี่ ขมิ้น เหลือง อืม เกลือ เกลือ นี่เนาะ ผงนัว
นัวนิดหน่อย
ผงนัว น้ำขาวนะครับ อืม
ปลาบู
ไงปลาบู
ปลาบู
เขา
สมุนไพรครับ
มือน่าจะดีที่สุด
โอเค
ลงไป
ครับ
อ่ะ ครับเรียบร้อย
น่ากินครับ
เดี๋ยวมะกรูดซอยนิดนึง ฉีกเรื่อยๆนะ โอเคครับ
ครับ
น่าจะได้เวลาแล้ว เอาเปิด
นี่
นี่ครับ
สีสันน่ากินครับ
ปลาบูใหญ่มันต้องทำอย่างนี้แหละ
เนื้อเน้นๆครับ
เนื้อมันเนื้อมันจะจะฟู
จัดการทาน ซุปกันนะ
โอเคครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ คนลุ่มน้ำนะครับ
ครับ
ครับ